สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระสมเด็จเขี้ยวแก้วนะครับพิมพ์เล็ก ผมนิยามเองนะองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับ นิยามเองนะครับเพื่อที่สะดวกในการที่ลูกค้าเกิดติดต่อสอบถามเข้ามาจัดเช่าบูชาวัตถุมงคลนะฮะ ของหลวงปู่ก๋วนนะครับวัดตะเคียนทองนะครับจังหวัดระยอง นะครับ จังหวัดระยองนะครับผม หลวงปู่ก๋วนเนี่ยท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับสรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับว่ากันว่า นะครับท่านเป็นพระ สามิตรธรรมกับพระพุทธพระพุทธจะช่วยดูแลสรีระสังขารท่านไปอีก100 ปีนะครับดูแลไปอีก100 ปีนะครับผม นะครับ ท่านอดีตการท่านเป็นฤาษีนะครับชอบปฏิบัติธรรมในถ้ำนะครับปัจจุบันท่านก็ไปปฏิบัติธรรมในถ้ำเสมอเสมอนะฮะ ในยุคที่เป็น พระสงฆ์นะครับจนก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูง นะครับมันมี วันหนึ่งนะครับเทวดาก็เอา นะครับเหล็กไหลมาถวายท่านท่านก็บอกว่ามันนิดเดียวไม่พอแจกลูกศิษย์ ท่านก็เลย ขอมวลสารนั่นนี่นั่นโน่นอะไรในถ้ำบางอันเทวดาก็ให้บางอันก็ไม่ให้ นะครับท่านก็จะมาค้นพบตอนหลังว่าเอาง้วนดินนะครับผูกกับกะปิดินแล้วก็เครือดิน นะครับผสมกันแล้วก็ เสกด้วยจิตตานุภาพของเราก็กลายเป็นเหล็กไหลนะครับหรือขี้เหล็กไหลนั่นเองปรากฏว่าให้ผลทางเรื่องของคงกระพันเหมือนเหล็กไหลนะฮะ ท่านก็เลยมาจัดสร้างเป็นพระนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์นี้แหละ นะครับ ผมก็เลยอย่างที่บอก นะถาม ที่วัดตอบไม่ค่อยได้ก็เลยบัญญัติเองนะฮะเพื่อให้สะดวกนะครับสะดวกในการ ให้ลูกค้าเช่าบูชานะครับ ผมก็ไปค้นพบเจอว่าอาจารย์ไพศาลแสงชัยแห่งนิมิตพิศวงบอกว่าหลวงปู่ก๋วนเนี่ยเป็นพระต้องไปกราบนะครับมีเวลาว่างให้ไปกราบ นะปัจจุบันก็เหลือสรีระสังขารท่านนะน่าไปทำบุญด้วย นะครับเพราะว่านะครับ อาจารย์ไพศาลแสงชัยเนี่ยท่านก็ไปสวรรค์อะไรต่างๆนะครับที่เขาเรียกก็คือสวรรค์นั่นแหละไปที่เย็น นะที่ร้อนที่ร้อนคือนรกนรกท่านก็ไปแต่ส่วนใหญ่ไปสวรรค์จะเยอะที่เย็นจะเยอะก็ไปหาพวกเทวดาผู้ดูแลกำลังบุญต่างๆนะครับของวิมานต่างๆของ ผู้ทำบุญไว้เยอะๆเราก็แนะนำท่านก็แนะนำมาว่าให้ไปกราบ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านก็จะบอกนะมีทุกจังหวัดนะใครอยู่ใกล้ไหนก็ไปกราบที่นั่นนะครับเพราะว่าพระที่มี ศีลญาจวัดงดงามในเวลาคนไปกราบไปทำบุญด้วยก็จะได้บุญกุศล สูงสุดเต็มขั้นนะครับไม่เหมือนกับไปทำบุญกับพระทุศีลท่านก็มาบอกเอาไว้นะครับ เป็นบุญกุศลพวกเรานะท่านก็มาบอกเอาไว้ นะครับ ในการนี้นะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ